หลายคนรู้แค่ว่า King of the Legion เป็นฮีโร่สายแท้งที่ตายยากมาก แต่ความจริงแล้วในเนื้อเรื่องจักรวาลของ Shadow Fight เขาเคยเลือกความตายเพื่อปกป้องชาวโลกมาแล้วจริงๆ
Shadow Fight สี่ Arena พลังแห่งเงามันยังคงนำทาง Shadow Fight สี่ Arena และพลังของเจ้าไฟที่ผู้กล้า
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพในเกม Shadow Fight สี่ Arena กันอีกครั้งหนึงนะฮะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาผมยังไม่เคยทำคลิปประวัติของตัวละครเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ นอกจากผมจะมาเล่น King of the Legion แล้ว ผมยังจะขอพูดถึงประวัติของตัวละครด้วย ซึ่งเนื่องจากว่าผมเคยทำคลิปบอกเทคนิคการเล่น King of the Legion ไปแล้วนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยจะขอเน้นไปที่ประวัติของตัวละครเป็นหลักเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตาแรกครับเจอกับมังกี้คิงไปก่อน เอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนตีโดนตีเอ้ยเอาไงโดนถีบเข้ายอดหน้าเขาให้ไปก่อนหนึ่งตัวเฮ้ย สำหรับอาวุธที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธใหม่ที่ผมยังไม่เคยรีวิวนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาใช้ในคลิปนี้ด้วยเลยนะครับ จะเป็นอาวุธมหากาพย์อสรพิษราตรีนะ คือความสามารถเนี่ยจะบวก โจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ และจะบวกท่าเงา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้นะฮะ เวลาเราโจมตีด้วยดาบสำเร็จนะครับ ก็จะมีการดูดเศษเสี้ยววิญญาณสะสมเอาไว้นะ และจะเอา damage ที่รวมเอาไว้เนี่ยมาแปลงเป็น damage เวลาเราใช้ท่าหลังฟันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ท่าเวลาใช้ดาบเนี่ย เอ่อเวลาเราฟันสะสมไปเยอะๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดใช้ท่าหลังฟันโดนจะแรงมากเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูตอนผมใช้ท่าหลังฟันโดนแล้วกันนะครับ ว่าจะแรงขนาดไหนนะ ดูกันนี่หลังฟันแม่แต่มันกันได้ครับแม่พยายามจะใช้โด แต่มันก็ได้ทุ่มไปก่อน ทุ่มไปก่อนระเบิดแล้วไปขึ้นฟันครับ ปาหอกเข้าไปดูดพลังซะหน่อยเฮ้ย โหจะมุดไปหลังครับ แต่ว่ามันติดแดดหน้า มันอยู่ไกลไปหน่อยนะเมื่อกี้โอ้ยโดนโดนโดนติดมุมโดนติดมุมไม่ดีครับ อือหืออือหืออือหือยังไงเราเฮ้ยกระโดดทีว่าเฮ้ยกระโดดทีว่าอีกแม่คอสหลังคอสหลังอ่ะขึ้นฟันขึ้นฟันนี่ขึ้นฟัน start up โคตรเร็ว นี่ขึ้นฟันทีเลยภาพนะอย่ามา start up แข่งกับท่าขึ้นฟันดิไอ้หนู เฮ้ย แหมไม่รู้ซะแล้วใครเร็วกว่าใคร ตัวต่อมาเจอ King of the Legion เหมือนกันนะครับแหมต้องบอกว่า King of the Legion เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มีประวัติยาวนานตัวหนึ่งในจักรวาลของ Shadow Fight นะเออเพราะว่า ในจุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะก่อนที่กองทัพ King of the Legion ก่อนที่กองทัพ Legion นะครับผม สถานะเดิมของ King of the Legion เนี่ยคือเคยเป็นกษัตริย์ผู้ทรงปัญญาที่ปกครองในอาณาจักรแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานของกลุ่มนักรบนะครับที่มีจิตวิญญาณเรื่องการบูชาไฟนะครับหรือว่าเป็นแบบเป็นผู้บูชาไฟอะไรประมาณนั้นนะประมาณนี้แหละดังนั้นเนี่ยเราจะเลยเห็นเราเลยเห็นว่าในเกมเนี่ยจะมีการทำ skin skin หายากอ่ะที่เป็น skin ผู้ปกครองแห่งอัคคีมานะครับซึ่งอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นรูปลักษณ์ของ King of the Legion ในตอนนั้นแหละโหจบไปหนึ่งทีมครับแหมยังเล่าไม่จบนะคือความเจ๋งของ Shadow Fight เนี่ยถ้าเกิดเราดูดีๆนะ skin แต่ละ skin เนี่ยทำให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องของตัวละครแต่ละตัวด้วยนะเออเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปมาเริ่มที่เนื้อเรื่องกันต่อนะอ่าแรกเริ่มเนี่ยอ่าแรกเริ่ม Shadow นะครับผมตอนนั้นเนี่ยมีตัวเอก Shadow Fight สองนะได้เดินทางไปยังอาณาจักรนี้นะครับผมเพื่อช่วย ผู้คนจากการลุกลานของสิ่งมีชีวิตต่างโลกซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกเงานะครับหรือเรียกว่า Shadow Beast นะครับหรือว่าที่เราเคยได้ยินในเกมที่เขาเรียกว่า Beast เงาอะไรประมาณนั้นนะนี่แหละ Shadow Beast นี่แหละหลังจากนั้นนะครับผู้ชมก็เริ่มทำให้ผู้ชมเนี่ยเริ่มศรัทธาชื่นชมจากคนที่มาช่วย ต่อสู้นะครับทำให้ เริ่มมีการก่อตั้ง Legion ขึ้นนะครับโดยยึดหลักการต่อต้านเงาหรือว่า Shadow Energy เป็นแกนหลักของอ่าเรียกว่าเป็นแกนหลักของทีมนี้ฮะทีม Legion นะฮะผมเลยยังไงล่ะเฮ้ยไอตัวเฮ้ยไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับมันมีดาบมันมีดาบมันมีของดีมันมีของดีโอ้โหแหมมันเอาไงโอ้ย อุ้ยแหมถ้าฟันแรงมันนี้เป็นปัญหาจริงนะโอ้โหแล้วเตะกระโดด slow มาติด critical ครับแล้วโอ้โห แม่ไอตูมันแสบจริงนะมีอาวุธตัวนี้เนี่ยแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีอาวุธเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปแล้วโดนแม่เข้าไปแล้วโดนนะฮะ แม่อาวุธตัวนี้แสบจริง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้อย่างนี้กระโดดถีบแล้วท่าเงาไปกระโดดถีบไปท่าเงาแล้วยังไงเรามีอาวุธแล้วยังไงจะกระโดดถีบแล้วระเบิดท่าเงาป้าโถ แล้วเนื้อเรื่องต่อจากนั้นนะครับก็คือว่า King of the Legion เนี่ยตอนนั้นก็มีภรรยานะครับเป็นพระราชินีนะตอนนั้นเนี่ยมีธิดาสองคนนะครับคือมอยล่าและโรแลนดานะครับผมซึ่งโรแลนดาเนี่ยก็คือราชินีใน เอ่อก็คือราชินีองค์ปัจจุบันของ Legion ในยุค Shadow Fight ภาคสามมันเองนะฮะนะใครเล่น Shadow Fight ภาคสามก็คือยุคนั้นเลยนะแต่ถ้ามีเวลาผมจะมาเล่นให้ดู Shadow Fight ภาคสามมาตอนนี้ขอสู้กับลินก่อนเอ้ยแม่มันเสียบอ่ะเสียบอ่ะอุ้ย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 อ่ะแล้วเรื่องกันต่อดีกว่าครับ หลังจากนั้นนะครับผมอาณาจักรก็ได้เผชิญกับโรคระบาดนะครับที่เรียกว่า The Scourge นะซึ่งเจ้า The Scourge นะครับมันจะสามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์ร้ายได้นะครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีผู้คนล้มตายมากมายเลยนะโอ้โหเรียกว่าเป็นแบบมหันตภัยเลยนะฮะ อุ๊ยกระโดดหลบก่อนกระโดดหลบก่อนแหมมันคือมันเหมือนโรคระบาดอะแต่ว่ามันทำให้คนกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้แล้วก็มีคนล้มตายด้วยแล้วก็พุ่งเข้าไปแหมมันหลบได้ริมหลบได้โอ้โหแล้วตอนนี้ตัวที่สองครับแต่ว่าผมพลังเหลือค่อนข้างน้อยขึ้นฟันไปก่อนครับเคลียร์ไปก่อนอย่าให้เข้าใกล้ เดี๋ยวก่อนหอกแม่จะใช้หอกแต่ว่ามันเตะเร็วแล้วก็หนึ่งสองไปครับหนึ่งสองไปแล้วขึ้นฟันขึ้นฟันไปก่อนโอ้ยเกือบตายปะโท ตัวต่อมาโอ้โหไม่ King of Legion เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เหมือนเป็นสายเติมนะแหม skin จัดเต็มจริงๆมาดูกันว่า Pay to win จริงหรือเปล่าวะโธ่ แล้วเราเน้นเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับเออตอนนั้นเนี่ย ภรรยาของกษัตริย์นะครับถูกสัตว์ร้ายสังหารนะโอ้โหเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยแบบเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากนะครับแล้วก็ ทางมอยล่านะก็ติดเชื้อ Scourge ด้วยนะครับทำให้เธอเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนะครับและในคืนแห่งโรคระบาดวันนั้นนะครับผมกษัตริย์เนี่ยได้นำทัพออกไป สู้ครับของผมกับ ไปต่อสู้กับชาโดนะฮะเพื่อยับยั้งการลุกลานของโรคระบาดนะครับแต่ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ผมแหมผมจะตายผมต้องขอกระโดดถีบแล้วใช้ combo เดิมครับแล้วกระโดดถีบแล้วท่าเงาระเบิดท่าเงาแต่ติดเงาติดมุมอย่างนี้ขึ้นฟันไปครับติดขี้ติดขี้โอ้โหแหมโอ้มันมีท่าเงาเหมือนกันโอ้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรื่องเนื้อเรื่องเอาไว้ก่อนตอนนี้ต้องใช้สติเพราะว่ากำลังจะตายอืเดี๋ยวก่อนเอาเอาไงเอาไงล่ะเฮ้ยเอาไงล่ะเฮ้ยระเบิดเกาะหาระเบิดเกาะหานี่ระเบิดเกาะหาฮะ แหมดู skin ครับ skin นี้ก็เห็นไหม skin ของตัวคู่ต่อสู้ก็บ่งบอกถึงเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับว่าเป็นการที่ เอ่อ King of Legion กลายไปเป็นวิญญาณนะครับกระโดดถีบเข้าไปแล้วนั่งฟานแล้ว หนึ่งหนึ่งสองไปอีกทีนึงเรียบร้อยเจ็บเสร็จไปอีกหนึ่งทีมโอ้ยเกือบไปครับ อ่าเราไปต่อเนื้อเรื่องกันต่อนะครับเออแต่ตอนนั้นเนี่ยการต่อสู้เนี่ยมันสู้กับโรคระบาดอ่ะก็เรียกว่ามันไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยกำลังทหารนะครับตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์เลยแบบ ต้องตัดสินใจทำสิ่งที่ช็อกที่สุดนะครับนั่นก็คือการใช้พลังทั้งหมดของตัวเองนะ ดูดซับเอาพลังของ Scourge ทั้งหมดเข้ามาในร่างกายนะครับไม่เพื่อที่จะผนึกและหยุดยั้งไอ้อันนี้อะไรนะมันยอมเหรอมันทำอะไรมันไม่สู้วะมันกระโดดกระโดดงี้วะอ่ะเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องแล้วผมอันนี้ไปก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องมันยาวนะครับผมอ่าขอรีบรีบเคลียร์รีบเคลียร์ขออนุญาตรีบเคลียร์นะ King of the Legion นะครับก็ใช้พลังทั้งหมดนะครับเพื่อดูดซับพลัง Scourge เข้าไปในร่างกายตัวเองนะครับตอนนั้นเนี่ยเพื่อที่จะผนึกและหยุดยั้งการแพร่กระจายของมันเป็นการชั่วคราวนะครับแต่การกระทำในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ต้องแลกด้วยชีวิตและจิตวิญญาณนะครับก่อให้ ก่อนที่วิญญาณจะสลายไปนะครับเราจึงจะได้เห็นว่า King of the Legion เนี่ย สามารถกลายเป็นวิญญาณนะได้ด้วยนะครับซึ่งความเจ๋งของเกมนี้นะครับคือการที่อย่างที่บอกอะว่า skin หรือว่าท่าของแต่ละตัวละครเนี่ยมันบ่งบ่งบอกถึงเนื้อเรื่องด้วยนะครับแหมเรียกว่าอืมโคตรเจ๋งอะต่อไปหลินครับ เดี๋ยวยาวไปยาวต่อไปที่เนื้อเรื่องนะฮะตอนนั้นนะ King of the Legion เนี่ยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงนะครับเขาก็ได้ตรึง สถานะ ของการติดเชื้อของมอยล่าไว้นะครับผมทำให้เธอเนี่ยไม่แก่หรือเปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายโดยสมบูรณ์นะครับ และ ขอให้ชาโดนำพามอยล่าไปยังในที่ที่ปลอดภัยนะซึ่งก็หมายถึง เอ่อคือเกาะที่ลึกลับใน Shadow Fight สาม นั่นเองนะครับผม โอเค จบไปหนึ่งทีมครับ เดี๋ยวเราต่อในเรื่องกันยาวๆนะ ในคลิปนี้นะครับผม มาถึงทีมที่สี่นะครับ ตอนนี้ในเกมนะครับผม เดี๋ยวดูว่าต่อไปจะเจออะไรโหแล้วทีมนี้ค่อนข้างแข็งนะ เพราะว่าโหเลเวล สิบสองถึงสองตัวเลยนะครับแหมแต่เอาชนะได้หรือเปล่าไม่รู้โอ้โหอาวุธมหากาพย์ทุกตัวนะแหมค่อนข้างแข็งถือว่าค่อนข้างแข็งนะเออจะว่าผมตบหมูตบไก่ไม่ได้แล้วนะครับผมอันนี้แค่ค่อนข้างแข็งนะอ่ามาต่อในเรื่องกันต่อครับเออหลังจากที่ King of the Legion ได้สิ้นพระชนม์ลงนะครับเอ่อในขณะที่กองทัพ Legion เนี่ยก็มีการสืบทอดความเกลียดชังต่อพลังเงา และกลายเป็นกองทัพที่เราเห็นใน Shadow Fight สาม นะครับ ส่วนเอ้าแล้วยอมไปอีกทีนะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเล่าตรงนี้ให้จบก่อนนะครับลอเรนด้าเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นราชินีองค์ถัดไปนะตัวแข็งครับสิบเลเวลสิบสามครับโอ้โหแข็งครับยิ่งแรงขึ้นยิ่งแข็งฮะนะฮะโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหตึงมือครับตอนนี้ครับบอกได้เลยครับทีมที่ห้านะครับโอ้โหเดี๋ยวจะดูว่าทีมที่ห้านี้จะเอาชนะได้ไหมฮะโอ้โหเลเวลสิบสามนี่บอกเลยว่าตึงฮะเพราะฉะนั้นตานี้ไม่ได้เป็นการตบไก่แน่นอนนะครับขอบอกได้ว่าตึงโอเค เดี๋ยวขอเล่าเรื่องต่อใกล้จบแล้วอ่า King of the Legion นะครับผมได้ปรากฏตัวขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับใน Shadow Fight สี่ Arena นะครับ และและเราจะได้เห็นเขานะครับในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เราจะได้เห็น King of Legion เนี่ยมาในฉากที่เป็นสุสานนะครับ และมีรูปลักษณ์อ่าและมีรูปลักษณ์เหมือนนักรบซอมบี้สวมชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยถึงบอกว่าเนื้อเรื่องมันต่อกันนะเออเนี่ยพอผมเล่าปุ๊บเป็นไงเห็นภาพไปใช่ไหมเออแล้วอันนี้ก็คงจะเป็นรูปลักษณ์ของ King of the Legion น่ะ skin ที่เป็นเออเหมือนซอมบี้อ่ะที่แบบเหมือนหน้าหน้าแก่ๆนะก็อันนั้นก็น่าจะเป็นรูปลักษณ์ตอนที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพอะไรแหละเป็นซอมบี้แหละนะโอ้โหแม่มาบอกแล้วว่า skin และเนื้อเรื่องต่างๆ มันต่อเนื่องกันนะโคตรเจ๋งอ่ะอ่าเป็นเหมือนเรื่องราวเรื่องยาวนะครับอ่าแล้วก็ในร่างที่เราเห็นนะในร่างนั้นน่ะเราก็จะเห็นว่า King of Legion เนี่ยมีพลังป้องกันและพลังโจมตีที่แบบโอ้โหเรียกว่ารุนแรงมหาศาลมากนะ ที่เราแบบเพื่อใครเคยสู้บอส King of Legion ใน Shadow Fight สี่ ก็จะรู้นะครับว่า แม่แรงจริงนะเออแล้วก็ยังมีร่างที่อยู่ในสถานะไร้ตัวตนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ความแข็งแกร่งนะครับของจิตวิญญาณของ King of the Legion นะฮะเรียกว่าจิตวิญญาณถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วนะตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็เรียกว่า จิตวิญญาณของ King of Legion เนี่ยยังคงมีปณิธานที่จะปกป้องกองทัพ Legion อยู่ตลอดไปนะครับแหมเรียกว่า <laughs> พอแบบรู้เรื่องแล้วไม่โคตรอินนะฮะโอ้โหเนื้อเรื่องนี้แม่งไม่ธรรมดาบอกกันเลยนะฮะแหมโคตรเจ๋งเนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่ามามาจบที่ภาคสี่นะครับผมก็ใครอยากจะรู้เรื่องโดยละเอียดก็ต้องเล่นเองนะฮะแต่ว่าเรื่องราวของ King of Legion ก็มีประมาณนี้ และตัวต่อมาที่ผมเจอนะครับก็จะเป็นนี่ครับสาวน้อยเดี๋ยวจ้าแหมนางสนมหรือเปล่าเนี่ยฮะนางสนมหรือเปล่าเอาเป็นขอพี่ดูดเลือดหน่อยโหแล้วตอนนี้พลังผมเหลือน้อยครับหลังฟันไปแหมไม่ได้ ไม่ได้หลังฟันไปอืมแล้วผมโดนเองครับโหจะตายตอนนี้โอ้แล้วอย่างที่บอกเลยว่าสิบสามตึงมือครับตานี้ครับตึงมือจริงๆกระโดดถีบก็ไป กระโดดทีก็อีกทีนึงกระโดดกันไปแล้วคำจับทุ่มกระโดดเป็นการ anti หลอกหลอก anti jump เขาเรียกว่า anti jump ถ้ากระโดดไปแล้วไม่เตะเขาเรียกว่า anti jump นะฮะก็ใช้เป็นเทคนิคการกระโดดเข้าไปแล้วก็จับทุ่มได้นะเวลาแบบบางทีศัตรูเขารอกันไงกะว่าเรากระโดดไปเตะเต็มที่อ่ะนะก็จะนานใช้ทีได้นะกระโดดเข้าไปจับทุ่มเนี่ยหลังฟันแหมจะกระชากวิญญาณซะหน่อยไม่โดนสักทีนะถ้าหลังฟันผมโอ้โหตอนนี้แหมตอนนี้โอ้โหแล้วตอนพลังผมหมดซะแล้วครับแต่ว่าอย่างที่บอก King of Legend เรามีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเราจะมาแพ้เพราะตอนนี้ไม่ได้เรามีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง อะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนแล้วขอกระโดดไปถีบแล้วกระโดดท้าเงานี่ท่าสูตรเดิมแล้วกระโดดแล้วนั่งท่าเงาต่อแล้วนั่งฟันไฟติดคีดิติดท่าเงาก็ติดคีแล้วขึ้นแล้วขึ้นท่าเงาแล้วดูดพลังซะหน่อยแล้วหนึ่งสองเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยพลิกเว้ยพลิกเว้ยเอ้ยอะไรอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนท่าเงาเอาเฮ้ยจบเลยวะเนี่ย จบไปเลยวะเนี่ยอ้าวแต่ไม่มี mark เพราะว่าพลังผมหมดไปแล้วไม่มี mark อะไรไม่ตายไม่มี mark ก็ทิ่มเข้าไปไม่มี mark ดู mark ก็เดี๋ยวไอ้น้องจะมาใช้ท่าเงาอย่างนี้กับพี่ไม่ได้คือแบบพี่ก็คำนวณไปแล้วก่อนพี่จะโดนท่าเงาพี่คำนวณไปแล้วไงว่ามันไม่มี mark มันจะตายได้ยังไง นะฮะโอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่จบยังไม่จบอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งดีใจไปตัวต่อไปมิดไนครับโหเลเวลสิบสามด้วยแล้วพลังผมหมดแล้วพลังขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นโอ้แต่ว่าศัตรูพลังเต็มโอ้ยเอาแล้วหลบไปก่อนมันก็ตัวทีบเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไงเราเฮ้ยพลังน้อยก็สู้รู้จักจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของราชาแห่งบริเจียนอืมนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วโอ้โหแต่มันโดนไปครับแล้วกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปแล้วอะไรอะไรอะไรเฮ้ยอันนี้ดูดพลังหน่อยสิจ้าใช้ทางเงาม่วงๆอย่างนี้ขอดูดพลังหน่อยสิจ้าขอฟื้นคืนชีวาเฮ้ย เราจะฟื้นคืนจากการกลับมามีชีวิตอีกรอบนึงแต่ว่าไม่ง่ายครับตอนนี้เดี๋ยวดูดพลังหน่อยเว้ยแต่มันหลบได้ยังไงวะเอ้ยท่าหลังฟันมันหลบได้ด้วยเหรอเอ้ยอะไรจะขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังยังไม่จบยังไม่จบยัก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 อุ้ยอุ้ยโดนไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอีกแล้ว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  ดูดพลังหน่อยจะตายแล้วมันจะไม่ให้ดูดขอ ใช้เครื่องสุดท้ายจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งหน่อยมิดไนท์อ่ะเฮ้ยจะมาสู้กับ King of Legion เฮ้ยกระโดดม้วนเข้าไปแล้วท่าเงานี่เป็นไงม้วนเข้าไปแล้วท่าเงาแล้วกระโดดถีบติดขี้ขึ้นฟันติดขี้ขึ้นฟันติดขี้แล้วนั่งฟันติดขี้เรียบร้อยโอ้โหเจอ combo ติดมุม อย่าเข้าไปติดนมเด็ดขาดเวลาเจอ King of Legion น่ะบอกไปก่อนไม่งั้นน่ะแตกดับ สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากเจอ King of the Legion แล้วสู้ยากเหลือเกินนะครับก็เนื่องจากว่า King of the Legion เนี่ย มันจะมีจุดเด่นที่ท่าเงานะครับที่แบบค่อนข้างดีเลยจะเห็นว่าผมใช้ท่าเงาเข้าไประเบิดแล้วใส่ combo ท่าเงาอะไรต่อได้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวที่จะสู้กับ King of the Legion ได้ง่ายนะครับก็คือพวกเคสพวกอะไรเงี้ยที่มัน burn ท่าเงาได้นะครับมัน burn พลังเงาได้ก็ถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีการเล่นเคสก็สามารถไปดูคลิปวิธีการเล่นเคสที่ผมเคยทำแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่ารับใช้ชาติแค่สองปี แต่รับใช้ฮีต้องรับใช้ทั้งปีทั้งชาติ ดังนั้นผมจะให้แง่คิดอย่างนี้นะครับว่าอย่าไปกลัวการเกณฑ์ทหารมากนะครับ กลัวฮีมากไว้ก่อนดีกว่าครับแล้วใช้ทั้งปีทั้งชาตินะบอกไว้ก่อน โอเคครับผมแล้วไงก็ตามอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับ
Shadow Fight สี่ Arena พลังแห่งเงาเหมือนยังคงนำทาง Shadow Fight สี่ Arena และประลองของเจ้า Fighting for God.